ครับวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองโดยการนำของท่านนายกสุรเชษฐ์ นิ่มกุลนะครับได้มาออกหน่วยพร้อมกับจังหวัดเคลื่อนที่นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองนะครับก็มีหน่วยงานที่จะมาบริการ 3-4 อย่างด้วยกันนะครับหน่วยแรกนะครับเป็นเรื่องของสปสช.นะครับก็จะเป็นของการแจกจ่ายอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถโยกนะครับวีลแชร์ที่นะครับทางผู้พิการนะครับผู้ป่วยสามารถจะมาขอได้ในเรื่องของผู้สูงอายุนะครับแล้วเราก็ยังมีในเรื่องของการบริการในเรื่องของปรึกษาในเรื่องของกฎหมายนะครับแล้วก็รถน้ำนะครับในวันนี้ที่เราจะให้บริการนะครับที่หน่วยจังหวัดเคลื่อนที่ที่ไผ่ดำนี้ครับ
เธอรู้ไหมว่าในชีวิตฉันไม่เคยฝันอะไรยิ่งใหญ่ไม่มากมาย แค่อยากมีคนรัก ข้างๆกัน ฉันไม่เคยยอมแพ้แม้มีสิ่งไหนมากมายเท่าไหร่ ที่มากัน ก็ยืนยันจะรัก ทั้งหัวใจ ฉัน เชื่อมั่นในคำว่ารัก เพราะรู้ว่าใจเรานั้นมันคง กว่าใคร อยากให้รู้ว่าฉันจะยืนอยู่เคียงข้างเธอไม่จากไปไหน ไม่ว่าร้อนหรือหนาวต้องเจออะไร จะผ่านไปด้วยกัน ต่อให้มีอะไรเปลี่ยนไปแต่ใจของฉันเหมือนเดิมทุกๆวัน เชื่อในรักเราเฝ้ารอด้วยกัน จนกว่าถึงเวลาของเรา
แค่ได้พบแค่เพียงสบตาฉันก็สุขใจเมื่อเราได้อยู่ ใกล้ๆกัน อยากให้เป็นอย่างนั้น เรื่อยๆไป รู้ไหมในใจนี้ฉันมีแต่เธอมานานเท่าไหร่ ทั้งหัวใจ ไม่มีใครในนั้น ยกเว้นเธอ ฉันเชื่อมั่นในคำว่ารัก เพราะรู้ว่าใจเรานั้นมันคงกว่าใคร อยากให้รู้ว่าฉันจะยืนอยู่เคียงข้างเธอไม่จากไปไหน ไม่ว่าร้อนหรือหนาวต้องเจออะไร จะผ่านไปด้วยกัน ต่อให้มีอะไรเปลี่ยนไปแต่ใจ
ยก
สุรเชษฐ์นินกุลเนี่ย
ที่ สุรเชษฐ์ นิ่มกุลที่จัดของมาให้กับ
ผู้ป่วย
พี่น้องประชาชน ชาวไผ่ดำพัฒนา
แล้วก็คนพิการเนี่ย
คนพิการเนี่ยที่อาจารย์รถมาให้เนี่ย
จัดรถ
ขอขอบคุณอยากจะได้ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งเนาะ
แล้วก็ให้ไปเยี่ยมไปถึงบ้าน
ไปถึงบ้านแล้วนะ
<laughs> อยากจะเจอนายก ไป ได้พูดคุยกับท่านบ้างจ้ะ
เผื่อมีอะไรทุกข์ร้อนก็จะได้ขอ
ได้
ให้ช่วยเหลือ
ให้ช่วยเหลือจ้ะ
แล้วไม่ต้องกลัวเราไม่ลืมท่านแน่
<laughs> ขอขอบคุณมากครับ
ร้อนหรือหนาวต้องเจออะไร จะผ่านไปด้วยกัน ต่อให้มีอะไรเปลี่ยนไปแต่ใจของฉันเหมือนเดิมทุกๆวัน เชื่อในรักเราเฝ้ารอด้วยกัน จนกว่าถึงเวลาของเรา